โอเคก็บอกกับสวัสดีทุกคนท่านด้วยนะครับผมอยู่ผม MAXNUM69 นะก็วันนี้นะฮะเราก็จะมารีวิวแล้วก็เจาะลึก skill ของอุราฮาร่าคิสึเกะนั่นเองนะครับผมว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมีความจำเป็นกับทีมสายฟาดฟันแล้วก็เก่งแค่ไหนนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับผม ก็ตัวละครอุราฮาร่าคิสึเกะนะครับเป็นตัวละครสายสนับสนุนที่เก่งที่สุดแล้วณปัจจุบันนะของสายฟาดฟันนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับผมสามารถ buff damage critical แล้วก็ซับ damage ให้เพื่อน 60% ได้เลยนะครับผมก็ขอเริ่มจาก skill ต่อสู้แล้วกันนะครับ skill ต่อสู้ของอุราฮาร่านะฮะจะเป็นการวางลูกโป่งทิ้งไว้นะครับผมจากนั้นก็จะหายตัวไปด้านหลังนะฮะแล้วก็ยั่วยุศัตรูให้มาโจมตีลูกโป่งนั้นนะครับผมหลังจากผ่านไป6วินะก็จะระเบิด damage ออกมานั่นเองนะครับต่อมาก็จะเป็น skill ท่าไม้ตายนะครับอุราฮาร่านะครับจะสร้าง damage นะฮะแล้วก็ buff damage อัตรา critical ให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งทีมเลยนะครับผมเป็นเวลา 25 วินาทีเลยนะต่อมาก็จะเป็น passive ของอุราฮาร่านะครับผมทุกครั้งนะครับที่อุราฮาร่านะปล่อย skill การโจมตีแยกย่อย skill ต่อสู้ ulti หรือการปัดป้องนะครับผมจะทำให้เก็บ stack วิเคราะห์วิญญาณ 1 ชั้นนะฮะให้กับทั้งทีมซึ่ง stack วิเคราะห์วิญญาณนะครับผมสามารถเก็บได้สูงสุด 3 ชั้นนะฮะวิเคราะห์วิญญาณเนี่ยก็จะเพิ่ม damage ให้กับทั้งทีม 10% ต่อ 1 stack นะฮะซึ่งตัวละครอุราฮาร่าคิสึเกะของผมนะครับผมก็ได้ทำการหาตราประทับประจำตัวนะครับขอโทษที่มาช้านะซึ่งจะบวก stack ที่สะสมได้เป็น 6 stack นะครับจากเดิมนะที่ไม่มีการ์ดใบนี้นะครับจะ buff ทับซ้อนได้แค่ 3 stack นะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีตราประทับนะครับประจำตัวนะจะบวกเป็น 6 stack นะครับนั่นก็แสดงว่าเราสามารถ buff damage ให้กับเพื่อนได้ 60% เลยนะครับจาก buff ได้แค่ 30 ก็จะเป็น 60% นั่นเองนะฮะและยังทำให้การโจมตีแยกย่อยของตัวละครตัวนี้นะครับ damage เพิ่มขึ้น 15% เลยนะฮะยังไม่พอนะครับผมตาประทับนะผมก็ได้ประจำตัวมานะตาประทับประจำตัวนะครับหลังจากที่เราใช้ ulti แล้วนะฮะอุราฮาร่านะครับผมจะเข้าสู่สถานะซ่อนตัว 5 วินะฮะแล้วก็สามารถกด skill ต่อสู้เพื่อดึงดูดมอนนะครับเข้ามาอยู่ในระยะ skill ของวิถีพันธนาการที่ 4 ไฮนาวะนะครับผมซึ่ง skill นี้นะครับจะทำการสร้าง damage ต่อเนื่อง 6 วินาทีนะครับแล้ว skill นี้นะครับยังสามารถเก็บ stack วิเคราะห์วิญญาณ 1 ชั้นให้กับอุราฮาร่าด้วยนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับผมทีมสายฟาดฟันของผมเนี่ยก็จะครบทีมพอดีเลยนะครับผมมีเบียคุยะที่เป็น skill สนามรบนะฮะมีอิจิโกะที่เป็น damage DPS นะครับผมแล้วก็อุราฮาร่าคิสึเกะนะที่เป็นตัวละคร support ของทีมสายฟาดฟันนะฮะเพราะงั้นเนี่ยทีมของสายฟาดฟันเนี่ยผมก็จะเต็มพอดีเลยนะฮะก่อนจะไปดู combo เต็มของทีมสายฟาดฟันของผมนะครับก็มาดูกันก่อนนะครับว่าอุราฮาร่านะครับทำอะไรได้บ้างนะฮะการโจมตีธรรมดาของอุราฮาร่านะครับจะเป็นการโจมตีแบบรัวๆนะฮะแล้วก็เก็บเกจใบพัดที่อยู่ด้านซ้ายของหลอดเลือดด้วยนะครับผมแบบนี้นะฮะสังเกตว่าเรากดโจมตีนะครับใบพัดเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะแบบนี้เลยนะครับผมตอนนี้เกจใบพัดก็จะขึ้นมา1เกจแล้วนะครับเกจใบพัดนะครับจะทำให้อุราฮาร่านะกดโจมตีค้างแล้วก็จะปล่อยการโจมตีแยกย่อยนะครับแบบนี้ ประมาณนี้เลยนะครับผมซึ่งการเก็บเกจใบพัดเนี่ยไม่ใช่แค่กดการโจมตีปกติเท่านั้นนะครับยังสามารถกด skill ต่อสู้เพื่อเป็นการเก็บเกจได้ด้วยนะครับอย่างเช่นแบบนี้ครับ เราก็จะมี เกจ2เกจมาแบบนี้เลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยส่วนมากแล้วนะครับการเก็บเกจใบพัดเนี่ยเราจะไม่ใช้การโจมตีปกติกันนะครับแต่เราจะใช้การกด skill ต่อสู้นะฮะ ulti ไม่สามารถเก็บเกจได้นะฮะเก็บได้แค่ skill ต่อสู้แล้วก็ตีธรรมดาเท่านั้นนะครับผมทีมสายฟาดฟันของผมนะครับก็จะ combo ตามนี้เลยนะฮะถ้าเกิดว่ามีอุราฮาร่าคิสึเกะแล้วนะครับก็เริ่มต้นมานะฮะเราก็จะทำการกด skill ต่อสู้ของเบียคุยะก่อนเลยนะฮะจากนั้นสลับเป็นอุราฮาร่านะครับแล้วกด skill ต่อสู้จากนั้นกด skill สนามแล้วก็กดโจมตีค้างนะครับจากนั้นก็สลับเป็นอิจิโกะเพื่อจะกด skill ต่อสู้แล้วก็กด skill สนามแล้วก็โจมตีธรรมดานะครับ จากนั้นก็จะให้อิจิโกะนะครับ กดโจมตีเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะใช้ skill สนามให้มันหมดนะครับจากนั้นก็ Dimension Slash ลงมานะครับ แล้วก็กด skill ต่อสู้ใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนอุราฮาร่ามากด skill ต่อสู้อีกรอบหนึ่งนะครับผมจากนั้นก็จะกด ulti นะฮะ แบบนี้เลยครับผม แล้วเราก็จะกด skill ต่อสู้อุราฮาร่าอีกรอบหนึ่งแล้วก็สลับเป็นอิจิโกะมาใช้ skill เหมือนเดิมนะครับ ก็จะ combo แบบนี้วนไปเรื่อยๆนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับเต็ม combo นะผมก็ได้เอาทีมเต็มของผมนะครับไปลองเล่นกับบอสยามี่นะ damage ก็อยู่ที่5ล้าน up นะครับผมนี่นะฮะ damage ก็อยู่ที่5ล้าน up นะครับ damage อิจิโกะที่ทำได้ก็อยู่ที่2ล้าน8นะครับผม ulti ก็ damage เยอะสุดนะรองลงมาก็เป็นโจมตีแยกย่อยนะครับเบียคุยะก็ skill สนามรบอยู่แล้วนะครับ damage 700,000นะฮะแล้วก็อุราฮาร่านะครับ damage โจมตีแยกย่อยนะครับผม damage อยู่ที่300,000นะครับผมตามนี้เลยก็บอกได้เลยนะครับว่าอุราฮาร่าคิสึเกะนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยโคตรจะโหดเลยนะฮะ buff damage critical 30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมแถมยัง buff damage ให้กับเพื่อนได้มากถึง 60% เลยนะฮะถ้าเกิดว่ามีการ์ดประจำตัวแล้วก็มีตาประทับประจำตัวนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเจาะลึก skill แล้วก็รีวิวอุราฮาร่าคิสึเกะนะครับผมที่ผมเนี่ยได้ทั้งตราประทับประจำตัวแล้วก็ได้การ์ดประจำตัวด้วยนะครับผมบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้เนี่ย sup โหดมากๆเลยนะครับผมโดยเฉพาะ damage ทั้งทีมนะครับ 60% นี่คือแบบไม่ใช่น้อยๆเลยนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าครับผม bye ครับผม
I was always starting trouble where I wound up. Oh, the world had got a hold of me. Would I have to cheat? I think a lot.
Of the world who knocked me down. I had to get up.